ดูดิ
เหี้ยอะไรงู
สากจัดอ่ะ
คลิปนี้ถ่อยไม่เป็นที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง และเต็มไปด้วยมลภาวะในหลาย ๆ ทาง และมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม มนุษย์ที่มีอายุน้อยขวบควรรอให้ตัวเองอายุ สิบแปด ปีก่อนรับชม ห้ามดูตอนกินข้าวและหลังเที่ยงคืนเด็ดขาด ทางเราไม่มีจุดประสงค์ก่อเกิดความรุนแรงใด ๆ ทั้งสิ้น และจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
หาไม่เจอว่ะ
เฮ้ย
เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้พ่อ
เหี้ยอะไรเฮ้ยขน
โอ้โหเหี้ย
ไฟร้อน
เล่นเหี้ยเรื่องเลยเหรอ
ไหนขอดูขนไงเอาขาฟาดด้วย
แล้วกูจะล้างไอ้เนี่ย
เหี้ยหลุดหมดเลย
เหี้ยอะไร
ขาวแหว่งขาวแหว่ง
เหี้ยเนี่ย
ยังไงเนี่ย
สัตว์ สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
เหี้ยโอ้มึง สัตว์
อะไรวะ
เหี้ยร้อน โอ้ยเหี้ยเลยเอาของไอ้เนี่ย
โชว์เอากล้องมาดิ ดูดิ
เหี้ยอะไรงู
สากจัดอ่ะดูดิสากเลย
อยู่มาป่ากูเหี้ยอะไร
เดี๋ยวดูดูดิ
โอ้ยพ่อ
ไม่ไม่ไม่ โอ้
เหี้ยอะไรกูจะล้างออกไอ้เนี่ยไอ้
เอ้ยดูขนมันน่ารังเกียจมากอ่ะ โอ้ เป็นไม้ต่อแล้วเนี่ยมูอีเทมเปง
โอ้ยน่าเดี๋ยวรอไปกินจ่าเลยนะ
มูอีเทมเปง
เดี๋ยวมึงแก่ว่าเหี้ยเหี้ยมัวแต่มองหามองอ่ะ
คนสะเก็ดสะเก็ดทองอ่ะไอ้เหี้ย
ของคำเปลว
เนี่ยเอา พอมันเดินเข้ามาปุ๊บไหมมึงก็เทใส่มือเราไว้ก่อนพอมันเดินเข้ามาปุ๊บมึงก็เดินไปแปะหลังเลย ไอ้เหี้ยไปแอบแอบ
ต้องเทประมาณไหน
เอาเยอะๆ มาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงกูกลายเป็นไอรอนฟินข้างมึงไอ้สัตว์
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งลอกอ่ะ
เหี้ย
อุ้ย
ใหญ่ว่ะ
ใส่มือเร็วๆใส่มือ
มันยังมีอีกไอ้เหี้ย
มีลองบีบก่อนลองบีบก่อน
มึงบีบดิ
กูมีมือเดียวเนาะ มึงพับๆแล้วก็บีบลงมา เออ แล้วก็บีบ
ไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ย อะไรนะนิดหนึ่ง
เห็นไหม
ร้อนจังเลย ร้อนมากอุ้ยโคตรร้อนเลย เอาอะไรมาติดกูอะ
กาว
โอ้ยโคตรร้อนเลยเหี้ย
พี่ต่อยังอยู่เมื่อกี้
โอ้โหนี่โดนกูที่โดนด้วยเนี่ย
พวกกูโดนหมดแล้วไอ้ยี่พวกกูแกล้งกันเนี่ยหลังบ้านเป็นแผลด้วย
หลังไปหมดแล้ว
หลังกูเหมือนกัน
มันไม่เหลือแล้วกาวหมดแล้วไอ้เหี้ย
อืม
กาวหมดแล้วมันไม่เหลือเนี่ยเห็นป่ะ
ถ้าอย่างเงี้ย อ่ะไปไปหลังวะ ไหนเอาดูฟุตเทียนหน่อย เออ ไป จัดการ เอาก่อนที่ ก่อนที่มันจะเข้ามึงนะ ได้ ได้กู ไอ้
ไอ้เหี้ยมันคนออกความคิดโดนแก้บ้างเลย
โอ้ยเหี้ยมันน้ำว่าวแห้งเลย
โอ้ย มองตายอ่ะ
หลังด้วยนะไม่งั้นจะเป็นหลังกูเนี่ย ไอ้เหี้ย
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องถ่อยๆของพวกเรา กดสิครับ กดหรือยัง ยังไม่กดอีก กดเถอะ ขอบคุณครับ